สวัสดีครับ วันนี้เฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งตุลาห้าแปดนะครับ โจทย์บอกให้ A เป็นเซตคำตอบของอสมการ absolute ของ absolute x ลบหนึ่งลบด้วยหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งและ B เป็นเซตคำตอบของอสมการหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสองส่วนด้วย x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกสอง เซต A intersect B เป็นสับเซตของช่วงในข้อใดต่อไปนี้ โอเค ถ้าพี่แบงค์แก้อสมการก่อนตัว A ละกัน ตัวนี้เป็น absolute ของ absolute x ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งอยู่ ถ้าพี่แบงค์เปิด absolute ตัวนอกออกตามอสมการธรรมดา มันก็เลยกลายเป็น absolute ลบหนึ่ง absolute x ลบหนึ่งแล้วลบด้วยหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งมากกว่าลบหนึ่งถูกไหมครับ หลังจากนั้นพี่แบงค์เอาลบหนึ่งย้ายไปบวกทั้งสองข้าง ตัวนี้ได้ศูนย์ตัวนี้กลายเป็น absolute x ลบหนึ่งแล้วน้อยกว่าสองหลังจากนั้นพี่แบงค์แยกออกมาเป็น absolute x ลบหนึ่งมากกว่าศูนย์และ absolute x ลบหนึ่งน้อยกว่าสองซึ่งเราบอกว่า absolute x ลบหนึ่งมากกว่าศูนย์เนี่ยโดยปกติมันเป็นจริงเสมอ ยกเว้นกรณีที่มันเป็นศูนย์ดังนั้นนั่นหมายความว่า x ลบหนึ่งต้องไม่เท่ากับศูนย์แปลว่า x ต้องไม่เท่ากับหนึ่งส่วนตัวนี้เปิดออกมาก็คือ x ลบหนึ่งน้อยกว่าสองมากกว่าลบสองแปลว่า x มากกว่าลบหนึ่งย้ายหนึ่งไปบวกนะครับลบหนึ่งแล้วก็ x มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าสามเวลาเอามาแลกกันก็คือกลายเป็นลบหนึ่งถึงสามโดยที่ x มันไม่เท่ากับหนึ่งนะครับนี่คือ A ถัดมาแก้อสมการของ B บ้าง ของ B เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้คือหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งมากกว่าเท่ากับ พี่แบงค์มองเห็นชัดเจนว่าข้างบนเนี่ยดึงสองตัวร่วมออกมามันคือ x ลบหนึ่งแล้วข้างล่างเนี่ยถ้าแยกตัวประกอบมันคือ x ลบสองกับ x ลบหนึ่งนี่ดังนั้นก่อนอื่นเลยก่อนที่จะทำอย่างอื่นพี่แบงค์รู้ว่าเดี๋ยวจะตัดกันแต่ก่อนอื่นต้องเขียนหมายเหตุว่า x ไม่เท่ากับอะไรบ้างตัวส่วนก็คือตัวแรกเป็นลบหนึ่งตัวนี้คือสองตัวนี้คือหนึ่ง x ต้องไม่เป็นตัวเหล่านี้เอา x ลบหนึ่งตัดกับ x ลบหนึ่งทิ้งหลังจากนั้นก็ย้ายข้างกลับมาลบหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งลบกับสองส่วน x ลบสองแล้วมากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่ทำคอรนอขึ้นมาก็คือ x ลบสองลบกับสองคูณกับ x บวกหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งคูณกับ x ลบสองแล้วมากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่ ตัวนี้ก็กลายเป็น x ลบสองลบ สอง x ลบสองส่วนด้วย x บวกหนึ่งคูณกับ x ลบสองแล้วมากกว่าเท่ากับศูนย์ข้างบนนี้มันได้ลบ x ลบสี่ซึ่งปกติถ้ามันเป็นลบอยู่เรายังใส่เส้นจำนวนไม่ได้ถูกไหมครับ แปลว่าพี่แบงค์จะต้องเอาลบคูณตลอด ก็เลยกลายเป็น x บวกสี่ส่วนด้วย x บวกหนึ่งคูณกับ x ลบสองแล้วเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเส้นจำนวนของ b พี่แบงค์จะได้อะไรออกมา ลบสี่ ลบหนึ่งแล้วก็สอง บวกลบบวกลบเอาช่วงน้อยกว่าเท่ากับก็เอาช่วงลบ แต่มีหมายเหตุว่า x ไม่เท่ากับอะไรบ้างครับ ลบหนึ่งแปลว่าตัวนี้เป็นจุดโป่งไม่เท่ากับสอง สองก็เป็นจุดโป่งแล้วก็ไม่เท่ากับหนึ่งด้วยจริงๆหนึ่งในนี้มันไม่มีอยู่แต่พี่แบงค์เติมขึ้นมาเอง และหลังจากนั้นพี่แบงค์เอา A มา intersect กับ B ถ้าเอามันมา intersect กันนะครับนี่คือ A อยู่นี่คือ B อยู่ เอามา intersect กัน A คือลบหนึ่งเว้นหนึ่งแล้วก็ถึงสาม ก็เป็นรูปร่างแบบนี้ ส่วน B B คือเป็นลบสี่ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นลบหนึ่ง ถึงหนึ่ง ถึงสอง แล้วเป็นจุดโปร่งหมด intersect กันก็อยู่ตรงนี้ ถามว่า A sec B เป็น subset ของช่วงในข้อใดต่อไปนี้ ลบห้าถึงลบหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่เพราะลบห้าถึงลบหนึ่งมันอยู่แถวๆนี้เอง ลบสามถึงลบหนึ่งเอ่อลบสามถึงหนึ่ง ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ายังมีช่วงตรงนี้อีกมันแค่ถึงหนึ่งเองก็ตัวนี้ก็ผิดอีก ลบหนึ่งถึงสามใช่ไหมลบหนึ่งเป็นช่วงเปิดสามช่วงเปิดก็แปลว่าใช่อยู่ ศูนย์ถึงสี่ศูนย์มันมาเริ่มต้นตรงนี้แล้วอะ ถึงสี่มันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ยังไม่ได้อยู่ก็คือช่วงแถวๆตรงนี้ หนึ่งถึงห้ายิ่งแล้วใหญ่เลย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเฉลยข้อสามนะครับ ข้อนี้ก็ใช้การแก้อสมการจำนวนจริงธรรมดานะครับข้อนี้ไม่ได้ยากอะไร ระวังเรื่องของการตัด ก่อนจะตัดจะต้องเขียนหมายเหตุเรื่องของเศษส่วนก่อนเสมอนะครับ